สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหุ้นที่ต้องบอกว่าร้อนแรงที่สุดตัวหนึ่งในกลุ่ม Healthcare เลยนะครับ นั่นก็คือ GRAL หรือใช้ตัวย่อว่า GRAL นะครับ บริษัทนี้เป็นบริษัทเทคโนโลยีชีวภาพ ที่กำลังจะมาปฏิวัติวิธีการตรวจมะเร็งแบบเดิมๆทั้งหมดเลย แล้วก็สร้างความฮือฮาให้กับตลาดอย่างมาก เดี๋ยวเราจะมาแกะรอยกันครับว่าเทคโนโลยีของเขามันเจ๋งยังไง สถานะทางการเงินเป็นแบบไหน และมันคือโอกาสการลงทุนแห่งอนาคตจริง ๆ หรือเปล่า
ลองนึกภาพตามกันดูนะครับว่ามันจะดีแค่ไหน ถ้าเราไม่ต้องรอให้ร่างกายมีอาการป่วยก่อน แล้วค่อยไปหาหมอ แต่เราสามารถตรวจเจอสัญญาณของมะเร็งได้ตั้งแต่ระยะแรก ๆ เลย ด้วยการเจาะเลือดแค่ครั้งเดียว นี่ไม่ใช่เรื่องในหนังไซไฟแล้วนะครับ แต่มันคือเทคโนโลยีที่เป็นหัวใจสำคัญของบริษัทที่เรากำลังจะมาวิเคราะห์กันวันนี้เลยค่ะ
และนี่คือหัวข้อทั้งหมดที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ครับ เราจะเริ่มตั้งแต่การทำความเข้าใจเทคโนโลยีของเขาก่อนเลย แล้วไปวิเคราะห์งบการเงินกันแบบละเอียด ดูจุดแข็งที่ทำให้คู่แข่งตามยาก โอกาสเติบโตในอนาคตมีอะไรบ้าง แล้วก็แน่นอนครับ ความเสี่ยงที่ต้องจับตา ไปจนถึงการวิเคราะห์ทางเทคนิคและมุมมองของนักวิเคราะห์กันเลยครับ
โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย เรามาทำความเข้าใจกันก่อนดีกว่าว่า จริง ๆ แล้วธุรกิจหลักของ GRAIL คืออะไร และวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังเทคโนโลยีของเขานั้น มันล้ำสมัยและแตกต่างจากเดิมยังไง เทคโนโลยีหลักของ GRAIL เนี่ยเขาเรียกว่า Liquid Biopsy ครับ พูดง่ายๆเลยนะ มันคือการตรวจหามะเร็งจากการเจาะเลือด โดยเทคโนโลยีนี้จะเข้าไปหาเศษ DNA ของเซลล์มะเร็ง ที่มันหลุดออกมาลอยปะปนอยู่ในเลือดของเรา หรือที่เขาเรียกกันว่า Cell Free DNA ซึ่งนี่คือการเปลี่ยนเกมเลยนะครับ จากการตรวจแบบเดิมๆ ที่เราต้องรอให้ก้อนมะเร็งมันใหญ่พอที่จะเห็นจากการสแกน หรือต้องเจ็บตัวไปตัดชิ้นเนื้อมาตรวจ
และผลิตภัณฑ์เรือธงของเขาก็คือชุดตรวจที่ชื่อว่า Galleri ครับ กระบวนการของมันสำหรับคนไข้เนี่ยง่ายมากๆเลย คือแค่เจาะเลือดเหมือนตรวจสุขภาพประจำปีทั่วไป จากนั้นในห้องแลบเขาจะใช้ AI เข้าไปวิเคราะห์สิ่งที่เรียกว่า methylation patterns ซึ่งเปรียบไปก็เหมือนกับบาร์โค้ดทางชีวภาพ ที่มันจะระบุได้ว่าเป็นเซลล์ชนิดไหนทำให้ Galleri เนี่ยไม่ใช่แค่บอกได้ว่ามีสัญญาณมะเร็งหรือเปล่า แต่ยังสามารถระบุได้ค่อนข้างแม่นยำด้วยว่ามะเร็งน่าจะมาจากอวัยวะส่วนไหนของร่างกายเรา
และนี่คือตัวเลขที่สำคัญมาก ๆ ครับ 7 เท่า ฟังไม่ผิดครับ จากผลการศึกษาล่าสุดที่ชื่อ Pathfinder 2 เนี่ย เขาพบว่าการเพิ่มชุดตรวจ Galleri เข้าไปในการตรวจสุขภาพมาตรฐานทั่วไป สามารถช่วยให้ตรวจเจอมะเร็งได้เพิ่มขึ้นถึง 7 เท่า ตัวเลขนี้คือตัวเปลี่ยนเกมของจริงเลยนะครับ เพราะมันไม่ใช่แค่การโชว์ว่าเทคโนโลยีมันดี แต่มันคือข้อมูลเชิงประจักษ์ที่จะเป็นกุญแจสำคัญเลย ในการไปคุยกับบริษัทประกันและภาครัฐ เพื่อผลักดันให้การตรวจแบบนี้กลายเป็นมาตรฐานใหม่ของการดูแลสุขภาพในอนาคต
เอาละครับ เทคโนโลยีดูน่าทึ่งมาก ๆ แต่ในฐานะนักลงทุนคำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วธุรกิจล่ะ บริษัทมีสถานะการเงินที่แข็งแกร่งพอที่จะโตต่อไปได้ไหมสำหรับหุ้นประเภทนี้ เราจะไม่ได้ดูแค่ PE เหมือนหุ้นทั่วไปนะครับ เพราะบริษัทเขายังอยู่ในช่วงลงทุน แต่เราจะเน้นไปที่การเติบโตของรายได้ อัตรากำไรขั้นต้น และแนวโน้มที่จะไปสู่การทำกำไรให้ได้ครับ ถ้าเรามาดูที่รายได้รวมจะเห็นเลยว่าเติบโตอย่างแข็งแกร่งครับ ในไตรมาสล่าสุด บริษัทมีรายได้ 36.2 ล้านดอลลาร์ เติบโตขึ้นถึง 26%เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า ตัวเลขนี้มันสะท้อนให้เห็นชัดๆ เลยว่ายอดขายชุดตรวจกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และเริ่มเป็นที่ยอมรับในวงการแพทย์มากขึ้น ซึ่งถือเป็นสัญญาณแรกที่ดีมากๆเลยครับ รายได้โตดีเป็นสัญญาณที่ดีครับ แต่คำถามต่อมาที่นักลงทุนทุกคนต้องถามเลยก็คือ แล้วกำไรล่ะ บริษัททำกำไรได้แล้วหรือยังสำหรับหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีชีวภาพที่กำลังโตเร็วแบบนี้ นี่คือคำถามที่สำคัญที่สุดเลยครับคำตอบคือ ยังครับ บริษัทยังคงขาดทุนอยู่ โดยไตรมาสล่าสุดขาดทุนไป 89 ล้านดอลลาร์ แต่อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ สิ่งที่สำคัญกว่าตัวเลขขาดทุนคือ แนวโน้มของมัน ซึ่งการขาดทุนนี้ลดลงจากปีก่อนหน้าถึง 29%นี่เป็นสัญญาณบวกที่ชัดเจนมากว่า บริษัทเริ่มบริหารจัดการต้นทุนได้ดีขึ้น และกำลังมุ่งหน้าไปสู่เส้นทางของการทำกำไรแล้ว
และนี่คือตัวเลขที่ผมว่าสวยที่สุดในงบการเงินเลยครับ อัตรากำไรขั้นต้น หรือ gross margin พุ่งจาก 41%ในปีก่อน มาอยู่ที่ 55%ในปัจจุบัน โอ้โห สิ่งนี้มันบ่งชี้ถึงสิ่งที่เรียกว่า operating leverage หรือการได้เปรียบจากการดำเนินงาน แปลง่ายๆก็คือ ยิ่งบริษัทขายชุดตรวจได้มากขึ้นเท่าไหร่ ต้นทุนต่อหน่วยมันจะยิ่งถูกลง และกำไรก็จะยิ่งโตแบบก้าวกระโดดเลยครับ การที่รายได้โตพร้อมกับ gross margin ขยายตัวขึ้นแบบนี้ คือสูตรสำเร็จคลาสสิกของหุ้นเทคโนโลยีเปลี่ยนโลก ที่กำลังจะเปลี่ยนจากช่วงเผาเงิน ไปสู่ช่วงทำกำไรครับ
พอมีเทคโนโลยีที่ดีและโมเดลธุรกิจที่มีแววรุ่ง ก็แน่นอนว่าต้องมีคู่แข่งที่อยากจะเข้ามาในตลาดนี้คำถามคือ GRAIL มีจุดแข็งหรือที่เรียกว่าคูเมืองอะไรที่ทำให้คู่แข่งไม่สามารถเข้ามาลอกเลียนแบบได้ง่ายๆ
และคูเมืองที่แข็งแกร่งที่สุดของ GRAIL ก็คือตัวเลขนี้เลยครับ 99.5% specificity หรือความแม่นยำแบบจำเพาะ มันหมายความว่าอะไร แปลง่ายๆก็คือ มีโอกาสเกิดผลบวกลวงหรือ false positive ต่ำมากๆ แค่ 0.5%เท่านั้น สิ่งนี้สำคัญสุดๆ เลยนะครับ เพราะในการตรวจคัดกรองคนสุขภาพดีจำนวนมาก ถ้าผลบวกลวงมันสูง จะสร้างความตื่นตระหนกโดยไม่จำเป็นให้คนไข้ และสร้างภาระค่าใช้จ่ายมหาศาลให้กับระบบสาธารณสุขเลย ดังนั้นความแม่นยำที่จุดนี้แหละครับ ที่เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ GRAIL เหนือกว่าคู่แข่ง
พอมาวางเทียบกับคู่แข่งหลัก 2 ราย ก็จะเห็นภาพชัดขึ้นเลยครับ Exact Sciences เนี่ยเขาเป็นเจ้าตลาดเดิม มีจุดแข็งที่ทีมขายที่แข็งแกร่งมากๆ เข้าถึงหมอได้ทั่วประเทศ
ส่วน Guardant Health ก็มีความน่าเชื่อถือจากการที่ผลิตภัณฑ์อื่นของเขาเคยได้ FDA มาแล้ว แต่ถ้าพูดถึงการตรวจคัดกรองมะเร็งหลายชนิดพร้อมกัน หรือ MCED ซึ่งเป็นตลาดใหม่ที่ใหญ่กว่ามากๆ ความแม่นยำแบบจำเพาะของ GRAL ที่ 99.5% ยังคงเป็นจุดแข็งที่โดดเด่นที่สุดในตลาดตอนนี้เลยครับ
ทีนี้เรามามองไปข้างหน้ากันบ้างครับว่า มีปัจจัยสำคัญอะไรบ้าง ที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนการเติบโตให้กับบริษัท และราคาหุ้นในระยะต่อไป ปัจจัยแรกและอาจจะสำคัญที่สุดในปีนี้เลยก็คือดีลกับ Samsung ครับ การที่ยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีอย่าง Samsung เข้ามาร่วมลงทุนด้วยเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินทุนนะครับ แต่มันคือการเปิดประตูสู่ตลาดเอเชียที่มีกำลังซื้อสูง และใส่ใจเรื่องสุขภาพมากๆ อย่างเกาหลี ญี่ปุ่น และสิงคโปร์ ซึ่งนี่คือการปลดล็อกโอกาสการเติบโตมหาศาล ที่ก่อนหน้านี้ยังไม่ได้ถูกนับรวมในประมาณการของตลาดเลย
และนี่คือคำพูดจาก CEO ของบริษัทเองเลย คุณบ๊อบ รากูซาที่ชี้ให้เห็นถึงเป้าหมายที่ชัดเจนที่สุด นั่นก็คือการยื่นขออนุมัติจากอย.ของสหรัฐหรือ FDA ในช่วงต้นปี 2026 นี่คือหมุดหมายที่สำคัญที่สุดเลยครับ เพราะถ้าหากผ่านการอนุมัติเมื่อไหร่ มันจะเปิดทางให้บริษัทสามารถเบิกจ่ายค่าตรวจกับระบบประกันสุขภาพของรัฐอย่าง Medicare ได้ ซึ่งจะทำให้รายได้และกำไรเติบโตแบบก้าวกระโดดทันทีเลย
แน่นอนครับ การลงทุนในหุ้นที่โตเร็วๆ แบบนี้ ย่อมมาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงเป็นเงาตามตัว การวิเคราะห์ที่ดีต้องมองให้รอบด้านครับ เรามาดูกันว่ามีปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้างที่นักลงทุนต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด
ความเสี่ยงหลักๆ มีอยู่ 4 ข้อครับ ข้อแรกเลย ความเสี่ยงเรื่อง FDA ซึ่งเป็นเหมือนการเดิมพันครั้งใหญ่ ถ้าไม่ผ่านก็กระทบหนักแน่นอน ข้อ 2 คืออัตราการใช้เงินสดที่ยังสูงอยู่ครับ แม้บริษัทจะมีเงินทุนพอไปจนถึงปี 2028 แต่ก็ต้องเร่งทำกำไรให้ได้เร็วขึ้น ข้อ 3 คือความเสี่ยงด้านกฎหมายในสหรัฐ ที่ต้องรอให้กฎหมายเฉพาะผ่านสภาก่อน ถึงจะปลดล็อกการเบิกจ่ายจาก Medicare ได้เต็มที่ และสุดท้ายคือการแข่งขันที่พร้อมจะรุนแรงขึ้นเสมอครับ โดยเฉพาะจากคู่แข่งที่มีช่องทางการขายที่แข็งแกร่งอยู่แล้ว
มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ เราจะมาสรุปภาพรวมทั้งหมด ทั้งในมุมมองของตลาด มุมมองทางเทคนิค และสิ่งที่นักลงทุนควรนำกลับไปพิจารณาต่อครับ
ในเชิงเทคนิคนะครับ ตอนนี้หุ้นอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นที่แข็งแรง โดยมีแนวรับสำคัญอยู่ที่โซน 85-88 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นฐานราคาเดิม ส่วนแนวต้านสำคัญที่ต้องจับตาเลยก็คือบริเวณจุดสูงสุดเดิมที่โซน 111 ถึง 115 ดอลลาร์ครับ การที่ราคาจะผ่านแนวต้านนี้ไปได้ จะเป็นสัญญาณบวกที่สำคัญมากๆเลย
พอมาดูมุมมองของนักวิเคราะห์จาก Wall Street จะเห็นว่าส่วนใหญ่ให้คำแนะนำซื้อนะครับ โดยมีราคาเป้าหมายเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 96.67 ดอลลาร์ ซึ่งมันสะท้อนความเชื่อมั่นต่อศักยภาพการเติบโตของบริษัท โดยเฉพาะหลังจากที่ได้เงินทุน และดีลกับซัมซุงเข้ามาช่วยลดความเสี่ยงด้านการเงินลงไปได้มากครับ
ตัวเลขนี้แสดงให้เห็นถึงโมเมนตัมที่แข็งแกร่งของหุ้นเลยครับ ผลตอบแทนที่พุ่งขึ้นมากกว่า 400%ในปีนี้ สะท้อนว่ามุมมองของตลาดได้เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง จากช่วงแรกที่ยังกังวลเรื่องสถานะการเงินหลังแยกตัวออกมาจากบริษัทแม่ ตอนนี้กลายเป็นหุ้นเติบโตที่มีอนาคตสดใสในสายตานักลงทุนแล้ว และเนื่องจากบริษัทเพิ่ง spin-off ออกมาได้ไม่นานนะครับ เราเลยยังไม่มีข้อมูลผลตอบแทนย้อนหลัง 3 5 หรือ 10 ปี แต่ผลตอบแทนล่าสุดนี้ก็บ่งบอกถึงความคาดหวังที่สูงมากของตลาดได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ สุดท้ายนี้คำถามสำคัญที่นักลงทุนต้องตอบให้ได้ก็คือ GRAIL เป็นหุ้นเทคโนโลยีที่จะเข้ามาปฏิวัติวงการแพทย์จริง ๆ หรือเป็นเพียงการเดิมพันที่มีความเสี่ยงสูงกันแน่ ฝั่งหนึ่งคือเทคโนโลยีที่น่าทึ่ง มีศักยภาพในการช่วยชีวิตผู้คนนับล้าน และมีตลาดขนาดมหึมา แต่อีกฝั่งหนึ่งก็คือความจริงที่ว่าบริษัทยังขาดทุน และต้องรอการอนุมัติครั้งสำคัญจาก FDA ซึ่งนี่คือจุดสมดุลระหว่างผลตอบแทนและความเสี่ยงที่แต่ละท่านต้องนำไปพิจารณาประกอบการตัดสินใจลงทุนครับ